ายอีกแล้วนะ
อย่าพึ่งมันกำลังพูดอยู่
โทรไปทำไมไม่รับ ไหนเอาโทรศัพท์มาดูดิ
เอาว่างหมดเลย
เอามาดู
เขียนเขียนขยับไปขยับไป
คู่เนี้ย ทะเลาะกันทุกวัน
กลัวน้องคนนั้นเขาโทรมาเหรอ
เฮ้ยเรื่องนั้นก็เคลียร์ไปแล้วว่าน้องคนนั้นน่ะ
คือเคลียร์ไปแล้วแต่น้องเขาไม่จบไง
โหพูดเรื่องเก่าอีกแล้วว่า
พูดไม่ได้เหรอ อ๋อ คือที่มาช้าเนี่ยเพราะเอาเวลาไปคุยกับน้องเขาใช่ปะ ใช่ไหม
เขียน
ยันมองกล้อง
ถ้าคนเก่ามันไม่ดีอะ แฟนพี่ดีกว่าไหมน้อง
ไหนไหนเทียน
ช่างมัน
เทียนน่ะไม่ต้องหันไปเทียนน่ะแบบทำพูดแบบอย่างนี้อย่างนี้ที่เทียนชอบทำพูดนะ เอาแฟนพี่เต้นเต้นให้แม่ฟัง
เอา
เต้นหนึ่ง
เร็ว อย่าอายเต้นเลย ห้ามพูด
มือก็ตากล้องจะเต้นแล้วตากล้องจะเต้นแล้วนะ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน พวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเข้าขั้นสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียงยิ่งตอนทะเลาะต้องทิ้งด่วนไม่งั้นอ้วนไม่มีทางสู้เธอได้หรอกช่างเรื่องฝืนฝืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกพวกที่บริโภคโคตรยากเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงอย่างไงก็ต้องยนยวนยอมกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้หรอกช่างเรื่องฝืนฝืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน มีเลือดเป็นโรคกรดในกระเพาะตับไตลำไส้หลักนะ และไม่ใช่พวกอาหารแซ่บๆส้มตำน้ำตกนี่นาแต่ไม่มันซิดมันจี๊ดมันจ๊าดมันแสบมันแซ่บมากกว่า เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
จบแล้วไง